สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาแล้วผมอ่าวันนี้เห็นอะไรแปลกๆไหมครับนี่ แม่มาแล้วครับมาแล้วครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำของเราครับผมครัววังทิพย์ฮะวันนี้เขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็นแป้งทอดกรอบรสเคนตักกี้ฮ่าเคนตักกี้ชื่อคุณคุณนะเหมือนรู้จักที่ไหนสักที่นึงเนี่ยฮะก็จะเป็นแป้งที่เอาไว้ทำเนี่ยไก่ทอดสไตล์อเมริกันแบบว่าโดยตรงเลยนะครับก็เขาบอกว่าเราไม่ต้องปรุงรสแป้งเลยที่เราต้องไปซื้อพวกเครื่องเทศของพวกฝรั่งอะนะไอ้พวกปาปริกงปาปริก้าพวก herb ต่างๆเขาบอกว่ารวมไว้ตรงนี้ที่เดียวแล้วนะครับ เราไม่ต้องปรุงรสแป้งอีกแล้วเราแค่ปรุงรสไก่นิดนึงพอแล้วเราก็ทอดได้เลยเรียกว่าสะดวกสบายมากสำหรับครัววังทิพย์นะครับนะประจำช่องเราเลยตั้งแต่เปิดเลยนะเนี่ยนะเพื่อนๆก็ลองไปซื้อดูนะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาทำให้ดูว่า จริงหรือเปล่าที่เขาพูดมาจริงหรือเปล่าที่ผมไม่ต้องปรุงแป้งเลยเนี่ยเออเดี๋ยวมาลองดูนะแต่ดูสีแป้งเขาดิคุณดูดิคือผมเนี่ยได้กลิ่นเลยนะ
แป้ง
อืมกลิ่นตัวมันไงโป้ง
อ้าว <laughs> โทษโทษ
เออในครัวมันร้อนไง <laughs> ไม่ใช่ก็คือกลิ่นแป้งนะหอมมาก คือผมได้กลิ่น smoked paprika อันแรกเลย แล้วก็ herb ต่างๆนะแบบไม่ค่อยออกแล้วเพราะว่าจมูกไปแล้ว <laughs> นี่เราข้ามเรื่องมอเตอร์ไซค์ไปเลยใช่ป่ะ ทุกคนก็ต้องค่อยๆลืมๆมันไปนะแต่เดี๋ยวตัดต่อจะเฟี้ยวให้กว่าเดิมนะ <laughs> ฮะ
แต่เป็นเสียงหนูเสียงอะไรวิ่งก็ได้ เสียงหนูวิ่งแถวๆเนี้ย
เอาเป็นเสียงหนูอ่ะเฮ้ยหนูไม่มีที่เนี่ยคือหนูเนี่ยเขาผัดกะเพราหมดแล้วไง
ทำไม
<laughs> วัตถุดิบหลักเลยอะ <laughs> พูดเล่นหยอกเนี่ยไก่เนี่ยทำยังไงใช่ไหมครับวันนี้ผมจะใช้เป็นตัวน่องนะจะได้แบบว่าฉ่ำๆดูนะใช้น่องแล้วก็ใช้ตัวเป็นตัวของอกจะทำแบบเหมือนไก่ไม่มีกระดูกนะไก่ทำยังไงให้มีรสชาติเข้าไปถึงเนื้อในอ่าเราเคยคุยกันไปแล้วนะในคลิปไก่ทอดเกลือนะครับก็คือเอาไก่เนี่ยไปแช่ในน้ำเกลือก่อนนะปริมาณสัดส่วนนะเดี๋ยวให้ไปดูในคลิปไก่ทอดเกลือนะเดี๋ยวขึ้นให้ ปิ้งอ่ะเพราะว่าที่ผมต้องแช่ก่อนก็คือต้องแช่มาครึ่งชั่วโมงนะตัวของน้ำเกลือเนี่ยจะซึมเข้าไปในไก่ทำให้เราอะเวลากัดเข้าไปเนี่ยไก่จะไม่จืดนะต้องใช้วิธีนี้มาพอแช่เนี่ยผมครึ่งชั่วโมงแล้วนะเพราะว่าผมแช่ก่อนที่เราจะเจอกันเราก็เอามาพักไว้ก่อนนะ น่องโตๆอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้คือแบบว่าไม่อยากกินแบบมีกระดูกไงก็เลยใช้เป็นตัวของอกไก่ด้วยนะทำเป็นไก่ที่มีกระดูกดีกว่าเพราะว่ากินติดกระดูกเยอะๆก็เดี๋ยวจะเดินไม่ได้เอานะ <laughs> เก๋าจะแดกเอาเนอะ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนชุบตำไงเลยตอนนี้รู้กันแล้วนะว่าต้องแช่ครึ่งชั่วโมงนะแช่น้ำเกลือนะโอเคไปลุยตอนต่อไป มาครับพอเราแช่ไก่เรียบร้อยครึ่งชั่วโมงเราทำไงตอนนี้ข้างในเนื้อมันก็จะมีรสชาติเบาๆอ่อนๆและเราก็จะเติมความเข้มข้นเข้าไปหน่อยก็คือแน่นอนครับผมไม่บอกนะคืออะไรรู้กันอยู่แล้วนะไปครับใส่หลายแซ่บหลายเฮ้ยโอ้โหนะผมก็ใส่นิดหน่อยให้มันมีแบบว่ารสชาตินะครับคือเราไม่ต้องเป็นห่วงตอนรสชาติแป้งแล้วเราก็ทำรสชาติไก่ให้มันอร่อยหน่อยนะเสร็จแล้วทำไงผมขออนุญาตใส่ตัวของเกลืออีกนิดนึงนะครับผมนะให้มีรสชาติหน่อย แล้วก็พริกไทย แค่นี้เองจบเลยปรุงรสน้อยมากเพราะอะไรครับเพราะเขาบอกว่าตัวแป้งเขารสชาติเข้มข้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนิดนึงถ้าปรุงเข้มไปทีนี้เดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะมาลองดูว่าจะเป็นยังไงอ่ะวิธีชุบเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะจริงๆเคยทำคลิปไปแล้วรอบนึงใช่ไหมถ้าเกิดคนจำได้นะก็ผมจะใช้วิธีแบบว่าดั้งเดิมนะคือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีคนเขาไปทำอีกแบบหนึ่งนะเขาเรียกอะที่เอาเป็นแป้งผสมน้ำก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยเอามาสะบัดเกล็ดอะซึ่งผมว่าแป้งมันจะหนาไปไม่อยากกินแป้งเยอะเดี๋ยวอ้วน ไม่ทันแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวดูวิธีการทำทำไงอ่ะดูกันช้าๆเลยต้องมีโบนะครับเนี่ยที่ผสมที่ใส่น้ำน้ำธรรมดานะไม่ผสมอะไรเลยนะเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็คือเอาไก่เนี่ยไปคลุกแป้งนี้ก่อนนะครับ เขาเรียกคลุกแป้งนวลก่อนนะอ่าคลุกแป้งนวลทีนึงนะครับไม่ต้องหนามากก็สะบัดปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วก็เราก็จะเอามา จุ่มในน้ำเย็นนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็เอาไปคลุกเลยในนี้ อ่าให้มันขึ้นเกล็ดนะอ่าคลุกงี้เลยมีเกล็ดขึ้นแล้วเห็นปะ ขึ้นเป็นเกล็ดเกล็ดอย่างนี้แหละแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยผมสายแบบว่าชอบกินแป้งเยอะผมทำให้ดูแค่อันเดียวนะคือจุ่มอีกอันหนึ่งจุ่มอีกทีหนึ่งก็คือเราทำซ้ำเหมือนเดิมนะอย่างนี้เลยแล้วเราก็ไปคลุกเหมือนเดิมปึ๊บ อ่าทีนี้แหละโอ้โหเอาเป็นว่าไก่ตัวนี้ชิ้นใหญ่เบ้อเร่ออะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะปึ๊บปึ๊บโอ้โหดูดิเกล็ดขึ้นสวยมากเนี่ยเวลาทอดออกมาจะสวยนะถ้าเกิดแป้งหนาๆอย่างเงี้ยแต่ว่าผมทำมาหนาเดียวนะอย่างที่บอกช่วงนี้กลัวอ้วนไงเออ <laughs> ไม่ทันแล้วพูดเล่นนะครับคือผมว่าแป้งมันพอดีพอดีเนี่ยเวลากัดเข้าไปเนี่ยหนึ่งก็คือจะไม่แข็งด้วยแล้วก็รสชาติของไก่ก็จะออกมาเต็มๆนะเพราะนั้นเราชุบแค่ทีเดียวก็พอถ้าผมแนะนำนะโอเคเดี๋ยวชุบให้ดูอีกชุบแบบนี้ให้ดูก็ได้ที่เป็นอันเล็กนะมาอันเล็กทำไงก็เหมือนกันอ่าชุบปุ๊บจุ่มพอปุ๊บซิ่งเลยอ่า แค่นี้เองง่ายมากดูดิ แล้วสวยแหละ โอเคครับเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนทอดกันดีกว่าเพราะว่าน่าใช้เวลาสักพักหนึ่งโอเคลุย มาครับเราก็ทอดส่วนหนึ่งก่อนนะอ่ามาดูดิโอ้โหดูน่องโตอย่างเงี้ยนะแต่เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคุณห้ามทอดไฟแรงเลยนะเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยเวลามันไม่มีอะไรชุบเนี่ยมันจะสุกง่ายแต่เนื้อไก่เราหนามากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทอดค่อยๆคือเปิดไฟรอไว้นิดหน่อยอย่างเงี้ยนะแล้วค่อยๆทอดลงไปนะครับอย่าให้ไฟแรงดูดูไฟผมให้ดูไฟได้เลยไฟเบาๆนะค่อยๆทอดไปโอ้โห แต่ดูรู้เลยว่าต้องน่ากินมากอะไก่ทอดฉ่ำๆเลยตัวนี้ เรารู้กันอยู่แล้วเนอะอันนี้อันเล็กเราก็เอาขึ้นก่อนแค่นั้นเองอันใหญ่นี่น่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับผมโอ้โหดูดิคุณดูคุณดูสวยมากโอ้โหอเมริกันสไตล์สีนี่คือมาแบบว่านวลมากเฮ้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้จากแป้งนี้ก็คือสีเนี่ยสวยกว่าเราใช้แป้งธรรมดามากๆเลยนะเนี่ยดูดิไม่รู้เขาใส่อะไรเข้าไปนะต้องไปถามเขานะว่าเขาใส่อะไรบ้างเนี่ยใส่สีเปล่าวะ <laughs> ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นเครื่องเทศนะสีสวยมากดูรู้เลยว่าต้องอร่อยสุดๆอะรอแป๊บหนึ่งนะครับน่องเนี่ยมันใหญ่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งโอ้โหคุณดูดิคุณดูคุณดูที่ผมบอกให้ว่าไอ้ double อ่ะมันใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่อันธรรมดาก็สวยอยู่นะหอมมากน่ากินมา แล้วก็พักไว้สักนิดนึงนะครับผมนี่เราทอดดูดิไก่มีกระดูกน่ากินมากนี่เป็นไก่ทอดน่ากินไหมโอ้โหน่ากินมากแต่ว่าระหว่างรอให้มันแบบว่าเย็นตัวลงหน่อยนะฮะเราก็จะมากินไก่ทอดธรรมดามันก็จะแบบไม่ได้อะเราอยากให้แซ่บๆอ่ะเออกับแก้มกับแก้มอ่ะเขาเรียกน้ำจิ้มพริกตำง่ายๆมาทำกันมามาดูเลยไปอย่างเร็วรากผักชีกระเทียมใส่ไปเลยครับ ปริมาณคุณไปดูเองนะแล้วก็ผมชอบใส่กระเทียมดองนะครับมันจะนัวๆหน่อยกระเทียมดองใส่ไปอ่าแล้วก็พริกแดงใส่ไป เยอะไปบอกว่า <laughs> ไม่เป็นไรฮะพริกสวนใส่ไปนิดหน่อยเอาความหอมอ่าแค่นี้ก่อนใส่เกลือไปหน่อยนึง ตำก่อนเลย อ่าไม่ต้องละเอียดมากนะไม่ทำซีฟู้ดเอาแบบไม่เห็นพริกเห็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยกินเนี่ยแซ่บๆเลยกินกับไก่ทอดเขาไม่ได้กินกับซอสกันเหรอ <laughs> แต่เราทางเรานะ <coughs> ซอสเอาไม่อยู่นะคุณก็ใส่ตัวของน้ำกระเทียมดองไปสักเริ่มสักสี่ก่อนนะ อืมสอง สาม สี่เท่านี้ก่อนนะแล้วก็น้ำมะนาวน้ำมะนาวไปสองก่อนชอบเปรี้ยวๆอ่าน้ำปลาหนึ่งพอเดี๋ยวเค็มเพราะเมื่อกี้เราใส่ตัวเกลือไปแล้วนะเดี๋ยวเราต้องชิมป๊าบ ขาดไม่ได้คืออะไรโอ้โหอาหารไทยนี่นะดูรสสักนิดนึงนะไอ้โอ้โห ใส่ทั้งไก่ใส่ทั้งที่นี่เจริญเขาเรียกมาให้เราชิมกันหน่อยขอช้อนนิดนึงครับ อือหือเปรี้ยวปิดเลยขอตัดหวานนิดนึงนะครับเออเมื่อกี้ลืมใส่น้ำตาลน้ำตาลสักสองช้อนผมว่าถ้าคนไม่ชอบหวานก็ใส่ช้อนเดียวพอเดี๋ยวผมเริ่มช้อนเดียวก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะหวานไปแต่ตอนนี้เปรี้ยวเผ็ดมาแล้วนัวมาแล้วนัวกระเทียมดองมากตอนนี้ น่ากินมากอ่ะ ผมว่าโอเคละมาดูครับดูดิน่ากินไหมตายแล้วคุณ ไปครับกินเลยดุย เป็นไงครับโอ้โหเป็นไงสีสันนี่นะคือสีกับกลิ่นนี่คือแบบว่าผ่านฉลุยเขาเรียกมามาดูว่าเป็นไงโอ้โหนี้เลยไหม โอ้โหคุณดูดิ ผมขอกินเปล่าๆก่อนนะแต่ว่าข้างนอกยังร้อนเลยหมายถึงว่าข้างนอก skin ยังร้อนแล้วข้างในจะเป็นยังไงวะเกาแดกกับมึง อือหือโอ้โหเออว่ะเจ้าดังก็เจ้าดังเหอะดูเนื้อไก่ดิโคตรฉ่ำเลย ตอนนี้นะแป้งเนี่ยมีความหอมกรอบมากได้ยินเสียงอยู่แล้วมีความหอมเครื่องเทศหลายๆชนิดเลยรสชาติออกไปทางแบบว่าเออเค็มๆนัวๆเขาเรียกอ่ะก็รสชาติฝรั่งหน่อยแต่หอมเครื่องเทศนี่ยอมรับไม่หอมจริงแต่สไตล์เราอ่ะนะมันจะมากินแบบธรรมดามันเป็นไปไม่ได้แล้วอย่างนี้ไปเลยพริกเผ็ดๆเนี่ยราดเข้าไป อือหือคุณเอ๋ยเอ้ยเอาพริกออกอันนึงได้ปะ <laughs> เมื่อกี้ตำเผ็ดใช่ไหมไปครับ สดชื่นขึ้นเยอะบอกเลยว่าสดชื่นเลยพอมีเผ็ดมาตัดนะเขาเรียกอะไรอ่ะมันหายเลี่ยนนะมันอร่อยมากรู้แต่ว่าคุณดูนะแป้งอ่ะนี่ขนาดสองชั้นนะคุณดูดิ แป้งก็แบบว่าไม่ได้หนามากอันนี้อร่อยมากเลยเนี่ย ไปครับ เขาเรียกว่าเป็นเมนูที่อร่อยง่ายนะถ้าเกิดคุณใช้แป้งของครัววังทิพย์ <laughs> อร่อยเลยทันที
พี่ครับตัวนี้ใช้ทอดไก่ได้อย่างเดียว
ตัวนี้ใช้ทอดไก่ได้อย่างเดียวไหมไม่ครับเป็นทอดพระป่าทอดกฐินก็ได้ <laughs> คุณเล่นครับคือการชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยก็ทอดได้หลายแบบผมเห็นคาราเมลี่คาราเมลี่บางร้านก็ทำปลาหมึกก็ได้กุ้งก็ได้พวกนี้ครับผมว่าได้หมดปลาเปอร์ได้หมดนะครับกัดให้ดูซ้ำๆอีกทีมาแต่ว่าพริกตำนี่อร่อยดีดูดิ ดูความพริกตำ ไปครับ โคตรเนื้อโคตรฉ่ำดูดิทอดออกมาได้พอดีมาก ตอนนี้เริ่มเจ็บขาแล้วเริ่มเจ็บขาแล้วเดินเริ่มไม่ได้แล้ว <laughs> เกามาเลยมามากินไก่ไม่มีกระดูกสักอันหนึ่งเนี่ยขนาดไก่ไม่มีกระดูกนะก็ทอดออกมาได้สวยงามมากเลยดูดิ เนี่ยจิ้มไปเลยจ้วง ไปครับ จบกันไปนะครับสำหรับไก่ทอดเรียกว่าไก่ทอดอะไรดีไก่ทอดเคนตักกี้ตาครัววังทิพย์ <laughs> ขายของอีกแล้วก็ลองดูนะครับผมว่านะลดขั้นตอนกับลดประหยัดไปได้เยอะก็คือหมายถึงว่าลดค่าใช้จ่ายของเราเยอะเพราะว่าปกติถ้าเกิดจะทำให้ได้กลิ่นขนาดนี้คุณต้องใส่ herb หลายชนิดแหละของเครื่องเทศของตะวันตกอะนะซึ่งตัวนี้ก็คือครบจบเลยราคาก็ไม่แพงนะครับแค่สิบสองบาทเท่านั้นเองนะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือว่าทางออนไลน์ก็จะมีนะเดี๋ยวขึ้นให้ในแคปชั่นแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ต้องอุดหนุนเขานะครับเพราะว่าเขาก็อยู่กับเรามาถึงคลิปที่สี่แล้วนะก็เรียกได้ว่าเหนียวแน่นกันนะแต่ว่าผมใช้จริงนะผมถึงเอามาบอกนะส่วนอันเนี้ยใครใครอยากเปิดร้านไก่ทอดลองเอาไป test ดูว่าเป็นยังไงนะโอ้โหวันนี้นะบอกเลยอากาศเนี่ยนะโอ้โหเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนแต่ว่าหนักไปทางร้อนคุณเห็นผมไหมนี่ผมเหมือนอาบน้ำอีกรอบนึงตอนเนี้ย แล้ว <laughs> ทำไงล่ะแน่นอนครับผมเก๊กฮวยเย็นๆดับร้อนสักหน่อยวะไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจะพูดว่าชื่นใจก็ไม่เต็มปากนะร้อนร้อนแต่ก็ยังชื่นใจนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะทุกคนฝากด้วยนะครับครัววังทิพย์เจอกันคลิปหน้าครับ